เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยหมูอะไรกติกา ไอ้หมู เอาหมูตายละหมูเลยดิ ไอ้หมู เอ็ม เอ็ม เอ ได้หมู เร็วหมูพลิกขึ้นมาดิเสียเปรียบเขา ตายแล้วหมูตายแล้วเองเคยดู เอ็ม เอ็ม เอ ว่ามันรู้กติกาว่าเนี่ยฮะไอ้หมู เองรู้กติกาว่าเนี่ย แล้วเองแพ้เขานะ แล้วพลิกเด็ดดิ้นเด็ดดิ้นเด็ดดิ้นดิ้นให้ได้แล้ว พลิกขึ้นมาได้หมู แล้วหมูแล้ว พลิกขึ้นมาได้ แล้ว หมูแล้ว พลิกขึ้นมา พลิกหมูพลิกขึ้นมาดิ แล้วหมูแล้วพลิกขึ้นมาแล้ว ดิ้นดิเองดิ้นดิ เองเป็นนอนอย่างเดียวเนี่ยไม่ดิ้นเลยแล้วพลิกมาดิพลิกมาพลิกให้ได้นะ หมูพลิกให้ได้พลิกให้ได้พลิกให้ได้แล้ว เร็วหมูเร็ว หมูแล้วพลิกให้ได้แล้ว แล้วหมูแล้ว แล้ว หมูแล้วพลิกให้ได้แล้ว หมูแล้วพลิกพลิกให้ได้หมูเร็ว เร็วหมู เดี๋ยวจับแพ้นะเร็วเอาดิเอาดิหมู เอาเอาล็อกดิล็อกดิล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ ไอ้หมูไปหันหลังอีกแล้ว หมูใช้แรงดิใช้แรงดิเย็นดิดิ เย็นดิหมูเย็นดิ เย็นดิหมูอย่าล้มนะอย่าล้มนะ เออหมูแล้ว หมูทับไปทับไปเออแล้ว แล้วตีตี เออขันไว้อย่าให้มันพลิกนะเอออย่าให้มันพลิก ตีไปดิ ฟันศอกไป เดี๋ยวกรรมการนับนะ เดี๋ยวกรรมการนับนะ เออดิ้นไป แล้ว แล้วเดี๋ยวจับแพ้นะเนี่ยแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจับแพ้นะ ทำไปหมูทำไปทำไป ทำไปแพ้ยัง อ้าว แพ้แล้วแพ้แล้วหมูปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ยเขาแพ้หรือนับว่ากติกา จับแพ้เลยป่ะ
แต่แพ้แล้ว
ฮะ
ก็ต้องมีแก้มือนะ
ฮะ
แก้มือไฟสอง
ไอ้หมูชนะเนี่ยมาหมู คู่ต่อสู้ยอมละ หมูชนะยกมือเองยกมือเองเองยกมือเองเออยกมือเองชนะ ชนะโอ้ยลิงละฮะ
ไปแก้มือ
ไฟมวยไทยป่ะ
มวยไทย
อ่าเอานิดนึงมวยไทยนิดนึง อ้าวแก้มือแก้มือ นี่กติกามวยไทยกติกามวยไทย โอ้ยหมูไม่กลัวโอ้ยโอ้ยกติกามวยไทย โอ้ย เมื่อกี้ เอ็ม เอ็ม หมูหินชนะไปแล้วนี่กติกามวยไทยแล้ว โอ้ยโอ้ยซ้ายกับขวาไป ก้าวไปหมูก้าวไปก้าวไปดิ ไอ้ก้าวไปจะได้ไม่หลุดเออเออไอ้ก้าวไปจะได้ เออก้าวไปเล่นดิ เออ เออ แล้วหมูแล้ว แก้มือ ดึงมาหมู แยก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 ก่อน แล้ว โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ ออกตีดิเอออย่ามั่วเลยอย่ามั่วอย่ามั่ว อย่ามั่วเลย ก้าวใกล้ก้าวใกล้เตะซ้ายก้าวใกล้ งั้นเองเข้าไปเองมั่วเออต่อยแล้วเตะใกล้ใกล้ใกล้เร็วเร็วออกเร็ว เร็วดิเร็วเดินเดินดิเดินดิ เดินดิเดินดิเอาดิเอาดิเอาดิเดินดิเอาดิเอาดิเอาเอา ตีตี ตีตี ตี ตี ตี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 ดึงมาดึงมา ตีตีไปตีไป โอ้ย เดินไปหมูเดินไปอย่าถอย แล้วมันแก้มือแล้วเองเองชนะไปแล้วเมื่อกี้รอบนึง เออแล้ว แล้วใกล้เออใกล้เออแหละขยันออกยกเร็ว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 เอาดิเอาตีนตีนเอาดิ ยกเร็วยกเร็วยกโอ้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  โอ้ยเดินไปเออเดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปเออ เอาไปเอาตีนดิยับแล้วตีนดิเอาดิเออแหละเออเออต่อยแล้วเตะเออเร็วต่อยแล้วเตะต่อยแล้วเตะต่อยแล้วแทงได้เร็วเร็วเอ้าตีนโหไม่ออกช้าเออเร็วดิขึ้นเร็วดิหมู ต่อยตีนเออเออเร็ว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 หมูละเร็วหมูละเร็วหมูละเร็วหมูละอย่าไปก้ม ตีตีตีไปตีไปตีตีไป แล้วหมูหมูแล้วหมูแล้วเอาดิหมูเอาดิหมูเอาดิแล้ว แล้วหมูแล้วแล้วตี ตีตีหมูตีเออตีหมูตีกรรมการไม่แยกนะ กรรมการไม่แยกแล้วแล้วหมูแล้ว หมูแล้วเออหมูแล้วหมูแล้ว เออเขาหมดแล้วหมูเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วแล้วหมูแล้ว กรรมการไม่แยกนะโอ้โหแล้ว แล้ว แล้วหมูแล้ว แล้วหมูแล้วกรรมการไม่แยกนะแล้ว แล้วแล้วหมูแล้วแล้วหมูแล้วเอาหมู เออแล้วกรรมการไม่แยกนะแล้วหมูแล้วกรรมการ เองชนะมาแล้วทีหนึ่งแล้วเออเออแล้วแล้ว เอ็ม เอ็ม เอ เองชนะมาแล้วแล้วเองได้ใหญ่แล้วแล้วแล้วนี่มวยไทยแล้ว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  แล้วแล้ว แล้ว แล้ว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 โอ้ย ปล่อยให้กรรมการปล่อยแล้ว ดึงเยอะดึงเหลี่ยมเยอะดึงเหลี่ยมเยอะดึงเหลี่ยมเยอะ ดึงเหลี่ยมเยอะ ดึงเหลี่ยมเยอะ ดึงเหลี่ยมเยอะดึงเหลี่ยมเยอะ ดึงเหลี่ยมเยอะ ใครหายใจวะ ฮะ ใครหายใจวะหาแล้ว เร่ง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 เร็ว เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้ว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  เร่งแล้ว อย่าหลับ แล้วเร่งแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่ง เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้ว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 เออเร่งแล้ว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  เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้วตีตีเร่งแล้วเร่งโอ้ยเร่งแล้ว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 พลิกมาเร่งแล้วเร่งแล้วเออเร่งมาแล้วใครก็ได้แล้วพลิกไปตีไปหนึ่งเออเร่งแล้วเอาดิเอาดิ โอ้ยเร่ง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 แล้วเร่งแล้วเร่งแล้วมากับเขาแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วเร่ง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 เออเร่งเร่งโอ้ยแรงปลายไว้หมูแรงปลายไว้เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้วหมูแล้ว เร่งแล้ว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  เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้ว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 แล้วเร่ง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 แล้วดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิดึงโอ้ยดึงโอ้ยแล้วแล้วแล้วเร่ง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 แล้วเร่งแล้วเร่ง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  เร่งแล้วเร่งแล้วดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิโอ้โห เร็ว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 เร่ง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  เอาพัก หายใจแรงละ เสมอกัน
เย้
MMA เองชนะมวยไทยไอ้ปั๊บชนะเสมอกัน